It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับพบช่อง Smart GGesy นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อเอ่อ Electric นะครับ วี สอง นะครับให้ skill สุดท้ายนะครับ ก็จะมารีวิวกันด้วยนะครับอ่ะมา ของนี้ดีนะครับ ของนี้ได้ mastery เยอะ อีกตัวสุดท้าย ตัวนี้ครับ จะตายจะตาย นี่จัดการยี่ได้ new skill แล้ว skill ใหม่ อืมโคตรเท่ อ่ะมารีวิวกันเลย รีวิวตรงไหนอะ ไปนะไป ไปกัน โอ้ มาแล้วครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำ skill skill Z นะครับใช้หนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสิบ mastery นะครับ ก็นี่ skill Z อืม ก็จะเป็นการข่วนนะครับข่วนหลายๆครั้งแล้วพุ่งไปนะครับ หรือไม่ก็ได้เกิดกดครั้งเดียวครับ ก็จะเป็นข่วนไม่กี่ครั้งข่วนสองครั้งนั้นพุ่งไปนะครับ skill ต่อมานะครับ skill X นะครับใช้สองร้อยยี่สิบ mastery นะก็ การพุ่งไปนะครับ แล้วข่วนนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมานะครับ นะครับ นี่ดูใหม่นะครับ ดูใหม่ นี่นะครับพุ่งเข้าไปนะครับ skill C นะครับ ใช้สามร้อยสามสิบ mastery นะครับ นี่นะครับ การ การคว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 รต่างๆนะครับ แล้วลงมา แล้วก็พุ่งลงมานะครับ นะครับ ก็แรงอยู่น่าดูเลยนะเนี่ย การตีปกติเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ หรือว่าทำมาหรือว่าลงดันอะไรนะครับ ตีบอสอะไรนะครับ แล้วก็ทำ quest เอาดาบอะไรนะครับ ก็บอกมาได้เลยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะเด้อ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ